นี่เฮาก็ได้เฮ็ดเดี๋ยวพ่อเฮ็ดสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเส้นเก่าเส้นเคยมื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาหาเห็ดเนาะพี่น้องอันนี้คือเห็ดบดเห็ดบดที่ยังอ่อนแบบโอ้เป็นเห็ดขาวพี่น้องอุ้ยเห็ดขาวเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราเก็บก่อนนี่เพราะว่าเอามาหาแต่เสาเรือเกินเนาะเอามากับมีผู้ผู้เดี๋ยวเราจะให้มีผู้ผู้สบายดีโอ้ยเสร็จแล้วนี่
สบายดีพี่น้อง
ไปไปหาเห็ดบ้านนี่ห่วยห่วยสิขึ้นไปหาเห็ดโคกเนาะพี่น้องผู้พ่อเห็ดแล้วอ่ามีผู้พ่อเห็ดพี่น้องอ่ามีผู้พ่อเห็ดแล้วอืมเห็ดเห็ดกระด้างหากับพ่อสามดอกเห็ดก้อนทางเห็ดก้อนทางพี่น้องมีแหลนใส่เลย
ในห้องบ่ไว้ใส่แกงหน่อไม้ดิ
ให้มีพี่เอาให้แม่เฒ่าเอาได้แม่แม่เฒ่าเออมันเน่าไปพี่น้องบ้านเลาะขึ้นภูทึ่ง
นั่งมึงเอาใส่กระตานะแม่มึงน่ะมันแม่น่ะสิรุดแม่น่ะสิรุด
เฒ่ากับหลานพ่อเฮ็ดพี่น้องเอ้ยม่วนบ่
อืม
ม่วนม่วนเพิ่นว่า
ม่วน
สองเฒ่าหน้าหลานอันนั้นแม่เฒ่าเพิ่นกับหลานเพิ่นเก็บเฮ็ดมาได้ได้มัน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 
อืมเนาะนะ
ไปเลาะเฮ็ดพี่น้องเก็บนี่แม่มาดิมาดิมาดิพี่น้องเอ้ยเก็บนี่แม่บาทนี่มาดิ
เก็บนี่บาทนี่
มาดิ
เก็บปันกัน
มาทิ้งโทพี่น้องเอ้ย
ปันกันไม่เคยกิน
มาทิ้งบาทบัดสิเมื่อเลยสมัดโซกมานพี่น้องเอ้ยบาทนี่มาทิ้งมาทิ้งหมีหมีฝ่าวเอาปาดิหมีฝ่าวเอาพี่น้องเอ้ยมาดิเป็นยังไงแม่เท่าตั้นแม่เท่าตั้นก็เต็มกระตา อ๋อทิ้งขาวจานผ่านพี่น้องม่วนบ่
ม่วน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 พี่น้องเอ้ยมันก็มาเฮ็ดอันเก็บเฮ็ดอยู่โค้งน้ำเหมือนกันพองม่วนนะดิ
ไม่ใช่เจ้า
นี่
<laughs> ว้ามีมีแห้งยาวโลดเรียนว่ามีว่ามีมีแห้งยาววะว้ายยังบ่มีแห้งอยู่สำนี่ก็มาฮอดเที่ยงหน้าเฮาแล้วเนาะพี่น้อง
กินอะไร
มันได้เห็นยังเป็นอะไรมีเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยติแม่เฒ่าได้เมื่อยบ่ว่าแม่เฒ่าเมื่อยอยู่บ่
เมื่อยอยู่ปะไปเลยไปกินแต่น้ำนี่
ให้กินแต่น้ำแล้วยังมั่งมั่งเอามาแพนด้าได้ไปตองกุ้งมาให้เอาก็มานั่งค่ะเอามีผู้ไปใส่อีกนะกินน้ำน้ำกอกเดียวนี่เฮากำลังมาฮอดเที่ยงหน้าเฮาเนาะพี่น้องเฮาก็เฮาก็มาฮอดเที่ยงหน้าเฮานั่งเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ยมาส่งหน้าร้านส่งแม่เฒ่ากับหลานพากันหิวเปลี่ยนที่กันสูบน้ำพี่น้องเอ้ยกินน้ำ
มือล่างอยู่บ่
เมื่อล่างอยู่ตีกรอบกินน้ำนะ
ล่าง
<laughs> หากะล่างหากะล่าง
กินแล้ว
พากันหิวน้ำพี่น้องเอ้ยตอนลาพาลูกขึ้นหาเห็ดเดี๋ยวสิมาตรวจเบิ่งกระตาเนาะพี่น้องแต่ละคนได้หลายสำไดเนาะเฮาจึงค้าเมื่อเฮาจึงสิเก็บผักติ้วเนาะ
ลงมา
แพนด้าก็หิวน้ำคือกันบ่
นี่ตรงนี้นะนั่งมือนั่งกิน
เพื่อตรงต้องขอน้ำแม่เนาะ
เอาชู
เมื่อวานนี้แพนด้าเมื่อวานนี้แพนด้าก็มา
มาหาคุณแม่ขนุนที่หล่อ
มาหาขุดแมงขนุนกับจิหล่อแล้วก็ปลูก
พาเมื่อน
ตาแต่ละคนเนาะพี่น้อง
แต่ว่าซื้อจะมาปลูกนี่นี่
บ่
ปลูกที่ไหน
ไม่ใช่แม่เฒ่าให้เบิ่งแน่กระตานะ
ปลูกที่ไหนนะ
อยู่คอกล้วยเก่าอันนี้
เออ
นี่เฮาสิมา เบิ่งกระตาแม่เฒ่าตันเนาะพี่น้อง แล้วก็สิเบิ่งกระตาแพนด้าแล้วก็สิเบิ่งกระตาของสาวลาวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เฒ่ากำลัง โอ้แม่เฒ่าก็ได้
แม่ตาต้นได้หลาย
แม่เฒ่าตั้นก็ได้ผู้ เครื่องกระตาเลย ได้ดอกกระเจียวน้ำ ได้เฮ็ดก้อนถังน้ำ เดี๋ยวเบิ่งห้องแพนด้าก่อนพี่น้อง
กินเหลือตัวหนึ่ง
แม่เฒ่าตั้นเสียเมื่อเห็นได้กินบานนี่
แกง
แกงบ่
อืม
นึกว่าซุป ซุปกระแซบได้ไหมคะ
อืม
อ้าวแพนด้า แพนด้าเด็ดหน่อยพี่น้องเอ้ย
นี่งานก็หมูพี่น้อง
แพนด้าจะมาเก็บบ่ทันหม้ออันไหนเห็นนำกันกัน <laughs> บอกคือมีผู้พี่น้องมาเบิ่งกระตามีผู้ กระตามีผู้เด้อพี่น้องอันเนี้ย
มีผู้มันก็เลยได้หลายั
มีผู้ม นมันเนาะพี่น้อง
แพนบ่มัน
มีผู้มันขนาดเนาะ เมื่อเห็นได้กินมีเจ้า
แกง
มีผู้แกงติ ไป ปิด ไปเก็บไปเก็บ ใบผักติ๋วบ้านนี่ มีผู้ใบผักติ๋วอยู่ทางน่ะ
ฮะคือที่เรา
ตอนเนี้ย เราเตรียมพร้อมเฮาสิมือแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้แม่เฒ่าตันก็แยกทางเมื่อเที่ยงแล้วเนาะ ส่วนแพนด้าก็มีผู้ก็ยัง ยังมีแห้งคุดจิรออยู่พี่น้องเอ้ย สาวลาวเมื่อยแหละสาวลาวบ่มีแห้ง เอ้าถึงแบบเดียวอ่ะ โอ้แพนด้าก็ยังมีแห้งคุดต่อ ไปเมื่อลูกบ่หิวข้าวบ่ไปเมื่อ ยังคุดก่อนแป๊บหนึ่งพะว่า ไปจังหน่อยบ่มีแห้งได้ แพนด้าขุดยังพี่น้องแพนด้าขุดกิโลพี่น้องเอ้ย ว่ายังบ่เห็นหูบ่ฮะ ดีนะอีลายบ่มานำมาแต่อีปู
ท่านมาแข่งกับโส ไล่นะ
เห็นเลย แพนด้าหาหูจิโลบ่พอพี่น้องเอ้ย ไปเด้อมีเมื่อเด้อ เฮือน ไม่ใหญ่กับเบิ่งตรวจเบิ่งกระตา ที่ลูกเต้าเราไปหา ขึ้นโคกหาอยู่หวยมันบ่เห็น
เฮ็ดไปจัง
ฮะ
คอนหยัง
คอนติ้วคอนติ้วกับคอนน้ำแทง
อืมคนลำแทงกินเป็น
แม่นบ่วะคอนติ้ว
คน คนลำแทงจะกินเป็น
จักดิ
แต่คนที่เป็นอยู่เหรอ
ยายคอนยังแหละลืมมึงคอนเปื่อยบ่แม่นคอนเปื่อยคือคอนติ้วเนี่ยแหละแต่คอนติ้วก็มี
เอาเอาอันมีดมาดูสีผ่า
นี่ก็คือเห็ดที่สาวลาวไปหาก็มีปูกับแพนด้าเนาะพี่น้องไปพ้อเห็ดอยู่ภาคใต้ตอนไปทำงานอยู่กระบี่เนาะพี่น้องไปพ้อเห็ดอยู่ในขอนแคนเห็ดบดนี่แหละพี่น้องจนว่าถึงดอกใหญ่นะแล้วก็งามจนขอนสิบินพี่น้องเอ้ยป้าได้เครื่องกระสอบเฮ้ยเก็บออกมาน่ะบ่จักสุบบ่จักแกงบ่จักก้อย <laughs> เห็ดพอพอดีกำผึกเด้แม่ยังอ่อนกว่านี้เด้มาทิ้งเขาวะคักอีหลีตอนน่ะฮะก็เอาน้องเมฆลงไปปีแรกเด้เฮาก็ลงกระบี่ปีแรกคือกันอ่าได้หลายขนาดยังมีใหญ่เราก็ตรวจเบิ่งตะกี้ว่าสิหาเห็ดอยู่ห้วยนั่นแหละหาบ่ได้เห็นเห็ดขาวอยู่ในห้วยเลยลงไปเก็บเลยชวนแม่เฒ่าตั้น
มันขาตั้นก็ไปบ่
แม่เฒ่าตั้นกับพ่อแกงเออไปนำกันนี่แหละเก็บนำกัน
ฮะแล้วพ่อจังหวะล่มมันขาตั้นจนมือ
เออไปนำกัน
ก็เราล่มมันขาตั้นอยู่เพื่อน
หมอไปนำกันแม่น้ำห่อนเจ้าย่างอยู่ยังห่อนอยู่บ่เดี๋ยวคือแม่ใหญ่หั่นให้สาวลาวเป็นทีเยี่ยมห้อยแล้วเนาะเมื่อได้มาแม่ใหญ่หั่นเสร็จเป็นทีเยี่ยมห้อยแล้วสาวลาวก็สิเอามาล้างแล้วก็มานึ่งเนาะพี่น้องเพื่อเอาไว้สุกกินนั่นเองเนาะพี่น้องเอามาฮอดนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้สาวลาวคนบ้านนอกนี่เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแห่งใจให้ทุกทุกท่านขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเนาะขอขอบใจผู้ที่สนับสนุนสาวลาวทุกๆท่านขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวลาวสินึ่งแล้วพี่น้องเดี๋ยวสุปกินแบบแซ่บๆเนาะพี่น้อง